ท่านครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ขออนุญาต
สักนิดนะฮะสักนิดนึง
เออ ท่านครับอยากให้พูดถึงแผนการป้องกันน้ำท่วมเชิงระบบครับที่มาในวันนี้
ครับวันนี้มาทำในเชิงระบบเราก็เห็นว่า คันกั้นน้ำบางส่วนเนี่ยนะยังตัดจากน้ำท่วมมาปีที่แล้วนะครับแล้วก็เราคิดว่าถ้าเราได้เสริมคันกั้นน้ำเพิ่มขึ้นนะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำเนี่ยล้นข้ามไปทำความเสียหายกับพื้นที่ด้านในนะครับก็น่าจะ ดูวันนี้ก็จะมาดูไล่ตั้งแต่ อุทัยธานีจนถึงพระนครศรีอยุธยานะครับ
คาดว่าจะใช้งบประมาณเยอะไหมครับในการดำเนินการ
ครับเอามาในกำลังให้เจ้าหน้าที่ดูครับในรายละเอียดนะครับนะครับ
พอดี ตรง ที่ต่อจากสามสามมาเนี่ยก็สาม ตรงที่เราขึ้นมา
อธิบดี
พอให้สัมภาษณ์อยู่
ออกมาแล้วเดินออกมาแล้ว
พี่ออกไปแล้ว
อืม
เริ่มจาก
ตามไป